ทางไหนอ่ะอ๋อ
กินเลยหนูกินเลย ตักเลยนี่แหละตัก นี่ไงที่แม่บอกว่าแมงกะพรุนอร่อย
หนูขอเริ่มน้ำก่อน
ไป
หนูบอกว่าหนูจะกินกุ้ง แม่ก็ลืมบอกป้าจุกเออบอกป้าจุกว่าเอากุ้งกุ้งสุก ไม่เป็นไรกินได้อยู่มั้งกินได้ไหม แม่ก็ลืม
ไม่ยังหรอก
ลืมว่าให้อากุ้งสุก อยู่นี่มีไก่ปิ้งบ่
นี่
อีหล่าเราอยู่นี่เดี๋ยวแม่เอาไก่ปิ้งมาให้เด้อ
เอาเพิ่นเพิ่นบ่กินกุ้งดิบ
เออหนูลืมหนูลืม ลืมบอกว่า
เออของดิบ
ไม่เป็นไรหนู
มีแต่กุ้งดิบรัวๆเลย
ไม่หนูก็กินได้
ของแม่ส่วนตัวเลย
หนูหนูหนูก็กินได้ลูกเออ
เออกุ้งดิบกับ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปซื้อข้าวมา
แมงกะพรุนน่ะกินได้ลูก
หนูกินไม่เป็น
เซฟแม่หนูผู้เดียวแล้วค่ะ
ไม่ได้หนึ่งแก้วหนูได้สองแก้ว
เหรอ
อืม
แล้วหนูไม่เอากับเหมือนแม่ได้แค่สองแก้ว
เออเขาแถมหนึ่งอ่ะ
อ๋อเหรอ
ตอนนั้นไม่ได้ก่อนแล้วเขาก็บอกว่าแถมหนึ่งหนูก็เลยได้สองแก้วอืม
อ๋อวันพุธก็แถม ซื้อสองแถมหนึ่งวันพุธ ทุกพุธลูก หนูต้องมาทุกพุธและพาแม่มาทุกพุธเข้าใจไหม
เออหนูก็จำหนูหนูจิ้มน้ำจิ้มได้ลูก
ได้บ่ลูก
แม่ก็ลืมบอกเออแม่ก็ลืมบอกเออปลาจุกอะ
เย้
น้ำมันจะจำได้อยู่บ่ลูก
เมื่ อย่ามน้ำจำได้อยู่หอยแครงหนูก็กินได้เนี่ย
เอาเพิ่นนึงคือประมาณน้ำล่ะเพิ่นน่ะ
แต่ก่อนนี้หนูก็เคยกิน
เพิ่นนั่นคือประมาณน้ำมือเนี่ย
เพิ่นไปเก็บลำไยข่อยเฮ็ดงานอยู่บ้าน
ได้กิน รูปแล้วขึ้นได้ว่าบอกเผา
โอ้จะว่าบ่ข่อยไปบืนกันเองได้ได้ไอ้ไอ้นั่นเพิ่นเพิ่นซอย
โอ้จากอยู่ว่าพากันขึ้นต้นมะพร้าวว่าซั่นไหม
ก็ว่าข่อยแซวนะแม่งมึงจะขึ้นให้กูกินบ่แทนที่กูได้สิขึ้นให้มึงกินในความคิดข่อยก็ว่าก็ว่าหมู่ข่อยนะ ก็ว่ามึงหนักดากมึงแล้วก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้ยขึ้นต้นมะพร้าวขึ้นยากคือหยัง
เออ มาพี่น้อง ร้านพี่จุกคือเก่าค่ะพี่น้องตะเวนแดง
หนูได้หนึ่งแถมหนึ่ง
กินได้ลูกกินได้ นี่ไงหอยแมลงภู่กินได้
อันน้ำเอาก่อนมันบัง
กินได้หนูเลือกกินเอาถั่วก็มี ใครเรียกเราล่ะ
ทอดไว้เต็มปูนเต็มปูนแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ไม่มี